ใส่ ยอมบ่ได้
อันนี้เลี้ยงบ่อดิน อันนี้
เลี้ยงบ่ดิน
2,000บ่
อันนี้บ่ดิ2,000กว่าพร้อมนี่เพราะว่ามันเอามาจากบ่อนั่นนะ
โอ้นี่ 2,000 กว่า
แต่ว่าตัวไหนมันหน่อยมันก็เอาใส่มันบ่ตัวไหนมันหน่อย เนี่ย
บ่ได้เปลี่ยนน้ำมันเถอะ
บ่จะเติมขึ้นมาใส่
มีแต่เติมเลยโอ้หลายคักอยู่
มึงเนี่ยงามมาใส่
โอ้ส่ำนี้เด้อพอดีขาย
มันบ่เอาตลาด
โอ้
มันเอาไปปิ้งขายมันยอก
มันน้อย อ๋อก็ต้องใหญ่กว่านี้ติ
บ่ใหญ่ก็นี่อีกหน่อย
งัวจักโตก็งัว
ว่าสี่โต
ปาด
นั่น
อันนี้ปลูกข้าวโพดพร้อม
พ่อความหมูพ่อ
คอกหมูก็มีอีก
แม่หนึ่งกำลังสิออกนมมาได้เสียมาอีกเด่น10โตคือกัน
อันนี้บ่อนี่เอาไปเบิดแล้วแม่นบ่นี่
นี่เบิดแล้ว
ทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อสี่บ่อห้ากับบ่อน้อยพุ่น
พอ หกว่าคนนี้
หกบ่อกับบ่อพุ่นอีก
เอออันนั้นของอีแป้งนี่ของหมกบอม
โอ้
ก็ละ
โอ้คืออันนี้เลี้ยงเป็ดตินี่
เป็ดบอม ตายเบิ่งเป็ดบอมเป็ดผูตัวละ10 บาทมันซื้อมาไปไว้เถอะ
โอ้ มันก็ใหญ่เติบอยู่ตัวละ
ใหญ่ของมันอยู่เลยนั่น
ได้ปล่อยมันลงน้ำอยู่บ่
ฮะบ่เดี๋ยวบ่ให้เอาลงเหนียวช่วงนี้
ได้ บ่
บ่เฮ็ดให้มันลงมันย่ามนั่นจังเสียมันลงอยู่เออ
โอ้ขังไว้ซะก่อนย้านมันตัวน้อยโพด
เสียลงอยู่สิแอมให้มันลงน้ำอยู่ย่ามน้ำมา
โอ้เข้าท่าตัวละ
สิไปซื้อเป็ดไข่มาอยู่นี่มันเป็นเป็ดผูเลย
อันนี้ข้าวโพดก็ขายไปแล้ว
ก็โคตรบ่แล้ว
ได้หลาย
โคตรบ่ได้อีหยังดอกก็โคตรบ่ได้ได้แต่ให้งัว
<laughs>
หนูมันกิน
สู้ปลาบ่ได้แม่นบ่
หนูกินเบิดอร่อยบักทั่วเฮ็ดว่าผมมันกินนี่มันนี่มัน
โอ้หนูกินเบิด อันนี้กล้วยพันธุ์ใดนี่
ฮะ
กล้วยพันธุ์ใด
กล้วยนี่มันไหนนะกินมาแต่บ้าน
ใครแหน่แต่บักถั่วกับบักเขือเด้อเนาะ
โอ้บักทั่วบักเขียบักพริกนี่สิไข่อยู่กับป่านี่ บักถั่วโคตรเฮ็ดไปถึงงัวซื่อๆ
ว่ากินไข่นี่บ้านเรามันก็บ่ค่อยได้ซื้อกัน <laughs> โอ้ขายได้อีกเสย
ขายได้ได้อีโบว่าเอาไปขายตลาดน้ำป่า ขายได้ มันบอกว่ามัดละ10 บาท10 บาทบ่คู่กัน สิเฮ็ดไปให้มันจังว่าฝนตกจังสิปลูกไปทางฝุ่นให้มันเบิดเลย
ทางอันนี้ปลาเข็งแม่นบ่บ่นี่
ปลูก บ่นี่บ่ปลาดุกเอาขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นแล้วอันปลาเข็งอยู่ซื่อใด
พูน
โอ้ทางพุ่น
ท่านั่นไปเก่งที่ท่านั่น นี่หมูนี่หมูมันสิเท่ เท่กับลูกสวนมึงอีกก็อยู่นี่สิเอาออกมาซุ่ม10 ตัวมันออกนุ่ม
โอ้อันนี้มันคือคักแท้นี่
พ่อนาลำ นี่ละเรียนกว่า
<laughs> เดือนกว่าบ่นี่
เรียนกว่าหัวอาหารไปแล้ว10 สอบ สอบละ700 7,000สั่งมาอีกได้20 สอบสั่งไว้
เออเห็นคนน่ะฮ้องอู้อู้อี้อี้
หมูเดือนกว่าคันหมูจะคว้างเลี้ยงเอาเองเฮ็ดจังซี่ล่ะคันเฮาไปซื้อมามันบ่ได้เด้สัน มันงานใหญ่
ฮะ โอ้
งานใหญ่นี่มาหมูเดือนกว่านี่เห็นว่าไปฉีดเขา นี่บ่ปลาเข็งไงว่าแต่ปลาเข็งกับปลาตะเพียนนี่
เพียงกับปลาตะเพียน
พ่อเอาใส่น้ำกัน ปลาเข็ง300ตะเพียน100กว่าหรือ200 ประมาณ
โอ้ปลาเข็งใหญ่เฮานี่บ่
ยังไงเนี่ย เห็นบ่พุ่น มันคงก็ได้3 เดือนถึง5 เดือนจังพอขาย ปลาเข็งเล่นปลาดุก4 เดือนเต็มเต็มงามปัจจัยเลย
แต่ว่าก็โอเคอยู่เดะปลาเข็งตัวงามอยู่
มันเลี้ยงใส่บ่อดินเดียว มันก็สีงามแต่
เลี้ยงใส่บ่อดินติ อันนั้นคอกอิหยังอีกอะ
คอกเป็ดเทพ
โอ้ปลาหัดเป็ดกาบ
นั่นเป็ดกาบนี่เป็ดเทพ
อันนี้เป็ดเทพ
ยามน้ำแม่สันน้ำมันฮอดพี่แม่นบ่
เอออันนี้คอกงัว
น้ำ เออมันสิขึ้นมาเล่นอยู่นี่ได้บ้านปลาตะเพียนปลานี่มันสิขึ้นมาจังซี่
ครบวงจรเลยตัวนี้ ปลามันลอยอยู่นำเพีย มันบ่ไปตัว
บ่เฮาเอาไผ่แยงกันไว้
โอ้นี่ลอยนำข้างนี่เลยเหรอติ
เออเอาไผ่แยงมาล้อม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 ไว้นี่มันลอยน้ำนี่โอ้ยงามมาสั่น
<laughs> โอ้ละอันนี้ยังระบบประปาเจ้าเว้ย <laughs> เอาเสาไม้เฮ็ดคือขนาด
แล้วก็ป่าได้นี่ เออปีกไม้พี่สวนมาโอ้ผู้ใดปีกไม้แล้วมาเฮ็ดยางมาตรฐาน
<laughs>
<laughs> ว่าตะวีนายเก็บขึ้นได้เบิด
พอได้
ทางพวกนี้ก็เลยย่องเอามาก็ไปรับซื้อน้ำเขา300
เออ
400มา
พอได้อันให้ใส่หมูอยู่ติ
เออยังไข่กว่าดีแม่นว่า
โอ้ทนอยู่เด้เนาะอัน
เออ
ไม้สะแบงพร้อมตัวนี้
มันจะแดงแล้วพุ่น นั่นเป็ดเทพมันเสื่องมันไข่เดี๋ยวมันบ่อันนั้นมันหันหมอบ
<laughs> อืม โอ้นี่ล่ะมันตัวมันเปียงกับข้าวตัวนี้ เปียงอาหาร
ว่าเสือเป็ดกาบลงจักร้อยก็ได้ยิน
ปาด
เป็ดไข่ไหม เนี่ย
เป็ดกาบไข่
เออเป็ดซื้อแบบว่าพันแบบว่าเขาซื้อว่าไข่มาหล่นเนี่ย
โอ้
ถ้าเราเป็นสาวไข่มาเลยเนี่ย
โอ้ เออเออ
อะไร มันเสียลงจักร้อย
อันนี้ไผ่เอามานำข่อยบ่นี่ไผ่กิมจุงบ่เพิ่นซื้อมา
เออเอามาจะพูดนั่นน่ะกินนอกวัดผิดประสาท
<laughs> ไข่อยู่ติ
ซับไปเลยมาบ้านมาก้อนกระซับ
จังขยายออกอีก
ก็นั่นขยายพุ่นดิขยายไปท่าน
อ๋อ
บอกบอมฟันมาอีกคือ เนี่ยมันบ่มีตามันบ่เคยมีตา
อันนี้ นอนนี่ติยามนอน
พุ่นนี่ซุ่มนอนไปสูง
อ๋อ
พุ่นแม่ซุ่มนอนนั่น
โอ้นะบ่
เออนั่นนี่ซุ่มน้อย รอนี่ก็สิเฮ็ดเฮียนนี่นี่ไม่แล้วเฮ็ดไว้
ซับ นี่บ่
เฮ็ดตึกน้อยจักหลังน้อยๆว่าซั่นเพิ่นว่าเก่าหรอก
อ๋อ เออ
อาหารมันไก่ขี้หมู
คืออยู่
เหม็น แต่ว่าไม่บ่ทันพ่อเนี่ยเฮ็ดไม่ไว้เฮ็ดเฮียนน้อย
โอ้สิมาเฮ็ดเทียนน้อยไว้นี่อีก
เฮ็ดเป็นตึกเฮ็ดเป็นตึกน้อยๆจักห้อง
อืม
จำนี่ล่ะเพิ่นว่ายามลมมามันจังอยู่สำบาย
อืม
เนี่ย เฮ็ดจังซี่ล่ะ
โอ้เข้าท่าอยู่
คันบ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีหม้องขยายหมูเรื่องของเรื่อง
หมูนี่สิเอาขยายมาพี่อีกบ่นี่บ่หม้องนี้บ่ขยายออกมานี่
งัว ฮะ พุ่นแนวพุ่นแนวคู่นั่นหม้องไหนบ้าง
โอ้พุ่นน่ะ
เออเอาแนวมุงออกมาหยับออกมาสองคอกสามคอกก็ว่าไป
เฮ็ดอ้อมบ่อเลยติ
เออคันมันคือก็สิถมบ่อนี่เด้สัน
ฮะ
คันหมูหลายว่าสิถมบ่อนี่อยู่ คันมันบ่พอหมูหว่า
โอ้
มันสิเอาไปไหนบ่ได้มาอ่านมึงหรอก
มันไปยากติ
มันสิเอารถไปแก่เอามายากเนาะมันบ่คืองัวอะไรออกมาเด้
อืม
นี่ล่ะ บางทีก็สิถมบ่อนี่ คันขยายออกได้จัก 20 30 แม่นี่ ลองมันไปหยัง
โอ้โห 30 แม่ก็หลายอยู่เนาะ
เนี่ย
โอ้
นี่เท่านั้นล่ะมัน เดี๋ยวไปไหนบ่ได้ หมูเอาไปไหนบ่ได้
ซุมนี่เฮ็ดนา หม่องเขาปลูกข้าวโพดก็เฮ็ดนาอยู่แม่นบ่
เฮ็ดนา
อ๋อ
เฮ็ดนาหลายเติบอยู่ดอก เดี๋ยวนี้ประมาณ 2 ไร่บ่
ถึงอยู่แล้ว คันบ่ว่าหลายกว่า
เอามันงัวตัวไหนมาพี่ เอางัวตัวไหน ประมาณ 2 ไร่เนี่ย
แม่น กว้างอยู่เด้เนื้อที่
2 ไร่หรือ 3 ไร่เดี๋ยวสิ
ประมาณ 2 ไร่กว่าอยู่ดอก แต่ขุด
งัวอีหนู
แต่ขุดกับคูนนี่หลายเติบอยู่เด้
แม่นบ่
แม่น
เออ ใช่ ถ้าพูดบักพริกมันเก็บ
อันนี้น้ำประปา
งัวอีหนูมาว่อนงัวเฮาบาด โอ้ย
โอ้ นะครับ โคกหนองนาโมเดล เฮ็ดแบบ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ บ่ได้เฮ็ด <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ได้ว่านั่น
บ่ได้ว่าสิขายเร็วๆ เด้ ใจเย็นๆ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดใจเย็นๆ เฮ็ด
เออ มันก็ได้ขายคือเก่า
ไปๆ มาๆ นี่ อันนี้ป่าบักถั่วเพิ่น ปลูกฮอดต้นทุเรียน อันนี้ก็ไผ่กิมจุงบ่เพิ่นเอิ้น กล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็บ่อปลาอีกสี่บ่อ รวมแล้วหกบ่อ มะพร้าวน้ำหอม เอ้า เพิ่นว่า 3 ปีได้กินหน่วยว่าซั่น เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งว่าสิได้กินหน่วยบ่ 3 ปี อันนี้ก็ปลูกข่านะครับ บ่ได้ใส่พื้นที่แบบเต็มที่เลย บ่ได้เสียเปล่า รอบข้างนี่ก็เป็นนา เป็นที่หม่องเฮ็ดนา มีเถียงนาน้อยไว้ถ้านั่งกินลมพร้อม <laughs> นี่ก็เลี้ยงปลาดุก ปลาเข็ง ปลาตะเพียนเนาะเพิ่นว่านะครับ เฮ็ดบ่อน้อยๆ ได้หลายบ่อ บ่ได้ขุดบ่อใหญ่ยาวนะครับ ขุดน้อยๆ จับขายเป็นบ่อเป็นบ่อไป น้ำเบิดก็เติมมาเพิ่นว่า เนี่ยนะครับ ลักษณะนี้ มานี่ก็เฮ็ดเป็นนะครับ เฮ็ดเป็นบ่อน้อย บ่เฮ็ดบ่อใหญ่ อันนี้ก็ปลูกมีฝรั่ง หรือว่าบักสีดาบ้านเฮาเนี่ย <laughs> นี่ก็เกี่ยวหญ้าให้งัว มีบ่อปลาแล้วก็มี โอ้ นี่บ่อปลาบักถั่วปลูกใหม่ <laughs> บ่ได้ล้อมฮั้ว ปล่อยงัว โอ้ ปลูกหลายเติบนะครับ เก็บขายอยู่ 45 มื้อได้ขาย นี่ก็เป็นเถียงนาน้อยไว้ถ้านั่ง ไว้ถ้านั่งชิล
บอมเฮ็ดเอาเองนี่
เออ กกม่วงต้นนี้ก็ยังอยู่ตัวละว่าแม่นเอาออกแล้ว
บ่เอาออกต้นนึงอยู่นี่
อ๋อ ออกต้นเดียว
ต้นนี้มันเป็นปลวกก็เลยเอาออก
ครับ
ปลูกใหม่ นี่มันก็เป็นฮ่มเย็น
อันนี้ยังนี่เตียงพังบ่
เตียงบ่ทันได้แล้ว
โอ้ ทันได้แล้ว โอ้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ สร้างบ่ทันได้ว่าง สร้างไถนา
อันนี้ยังนี่มันเกี่ยว
มัน
อ๋อ สิได้ขุดทันบ่ล่ะ สิบ่ได้ไถถิ่มก่อน
บ่ สิเอาขึ้นมาปลูกทางนี้ใหม่อยู่ สิเฮ็ดปีหน้า บักบ่มันไปเฮ็ดคูมันบ่งาม เขาต้องปั่นเป็นเรียบๆ คือจั่งอยู่นา มันจั่งผุแม่นบ่ล่ะ
โอ้ มีซุอย่างอีหลีตัวนี้
เฮ็ดเอาโลดได้ดิ ผมเฮ็ดเอาโลดมันบ่ได้ ต้องปั่นเฮ็ดนวลๆ นวลๆ มันจั่งเป็นหัว
จั่งสิเป็นหัวให้ติ
โคกหนองนาโมเดล
<laughs> ลูกชายอยากเฮ็ดก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นติ
เฮ็ดก็นี่
โอ้ มัน 2-3 ไร่อยู่ได้เหลียวเบิ่งนี่
2 ไร่กว่าๆ นี่ล่ะมั้ง
ครับ
ประมาณนี้
กว้างอยู่
2 ไร่
เดี๋ยวทางนั้นก็แม่นเฮ็ดนาเบิด
นาเบิด
กกไม้ก็เอาไว้คือเก่า หั้นได้เอาออก <laughs> ไว้ถ้าเลื่อยเฮ็ดเฮือน
ทางนี้ก็เฮ็ดนาอีก เพิ่นเฮ็ดนาอ้อมไปเบิดนา
ครับ
นาได้คือเก่า
โอ้ 26 ไร่เด้เนาะทั้งเบิด
25
25 ไร่ งัวอีกสี่ตัว
งัวก็มี ปลาก็มี หมูก็มี ยังแต่กบบ่ทันเอาปล่อยอยู่
วันนี้สิเอากบลงมาเลี้ยงใส่ปลานำ
ลองเลี้ยงกบใส่น้ำปลาว่าซั่น
เออ สิคืออยู่ คันว่าเลี้ยงกบใส่ปลา
เลี้ยงกบ
อันนี้ทันได้ปลูกหยัง สิปลูกแต่แถวนั้น ยังเหลือแนวปลูกอีกหลาย
แต่ว่าสิซื้อหยังยังทันได้อ่านกันอยู่ สิเอาหยังลง
สิเอาหยังลงจั่งสิได้ดีติ
ปลาเสียวบักเขียบหรือบักทันนี่ล่ะลง
เออ เอามันได้มี
เอามันได้กินได้ขายได้
มันได้ขายซุอย่างโลด
เออ จั่งว่าเบิ่งกันอยู่นั่น
อันนี้สิปลูกหยังนี่ เฮ็ดโค้งไว้แล้วนี่
ใส่
นี่แหละ ปลูกบักฟัก บักบวบ บัก
บักบวบกับกระต้นแหม
เอาบักฟัก
เออ ฟักบักหยังกันซั่น เพิ่นก็
โอ้ มี
เฮ็ดไปถ่า
เข้าท่าตัวละ
มันยาก มันบ่ทันมีเวลามาปลูก ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ว่าตะไคร้ยังปลูกบ่ได้แล้ว ใหม่นะ เขาก็หันน่ะ นำปลูกให้บ่ได้เก็บ
ปลูกบักกะโตนเนี่ย ไปเบิ่งข้างบักกะโตนจักบาท
<laughs>
อันนี้บักอือบ่ทางนี่
เออ ทางนั้นบักอือ
โอ้ บ่อึดกินดอกคันแนวนี่ เด็ก เอาไป
เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้นะ มื้ออื่น
เออ
ฝนตกเดี๋ยวขึ้นทาง
เอาสูบน้ำขี้ปลาตะใส่ติ
เออ สูบน้ำขี้ปลาปล่อยขึ้น
บักอือก็ไปขายนำปลาพอดีแล้ว กำลังเป็นหน่วย
บ่มีผู้ว่าซ่าเด้บ่หันมีแต่
อืม
น้ำก็บ่ใครได้มาสูบก็เลย
อันนี้ข้างบักบวบว่าซั่นเพิ่นว่า
ข้างบักบวบ
<laughs> มีแต่ข้างบ่ทันได้ปลูก
ว่าละปลูก
ปลูกใส่คูสา เฮ็ดเป็นบ่อน้อยสองข้างเฮ็ดข้างไว้ก่อน
หญ้าก็บ่เอิดให้งัวเห็นบ่ผลตัด
เออ
ตัดแล้วก็ปงตัดแล้วก็ปง
อันนี้ก็ผักขาบ่นี่
อันโคโล
<laughs> อ๋อ
เอียงของโคโลเขาเรียก
อันนี้ ต้นอิหยังก่อนนี่เขาเอิ้น
โคโลแม่
ฮะ
เอียงกับโคโล
โทโลทางใดอีกเนาะบัดนี้
โคโลคือบักมองนี่แม่มันแม่
อ๋อบ่รู้จักคือกัน
บ้าเขามาขายกินเต็มอยู่
<laughs> บ่แม่นกระท้อนแม่นบ่
บ่
โคโลบ่ได้ชื่อมัน
โคโลคือว่าจั่งซี้บ่บ้า
อ๋อ อันนี้นี่อิหยังนี่
หัวเอียงก็ หัวที่เขาโฆษณากินนั่นแหม
หัวหยังอีกเนาะต้นคือใบหนาดติ
แต่ว่าบ่แม่น
มันกินหัวติ
มากินหัว
อืม
มากินหัวมัน
วางระบบท่อดีเนาะ อ้อโอเค
มัน
เข้าท่าอยู่
เขาทายฉันว่า
<laughs> คุ้มค่ากับการดูอยู่
มันมักเฮ็ดจังซั่นเนาะแต่มันเฮ็ดก็นี่สิว่าเสียวลงคอกไก่ไข่มันนี่นี่
อืม นี่บ่ โอ้เฮ็ดไก่ไข่อีก
เฮ็ดไก่พันไข่ใส่นี่จะมามุ่งบ่ทันแล้วบ่ทันได้ไปซื้อไผ่หญ้ามาอีกอันนี้ไผ่หญ้าแม่สารให้ตัน
ป๊าด อ๋อ
มันเกี่ยวมานั่นนี่เกี่ยวมาสารท่านแล้วอยู่
โอ้
ไปสารน่ะมาใส่อึกะว่าบ่พออันนี้คือกันนี่
สานเอาเองพร้อม
แม่สารทางนึงก็ซื้อใส่ทางนึง
อืม
อันนั้นก็คือกัน แต่ว่าบ่ใครได้ซื้อหลายจังซี่นะเฮ็ดแบบประหยัดประหยัดนำ
มา ครับ ลงไก่ไข่อีก
ไปลงไก่พันไข่ว่าซั่นมันว่านี่
โอ้จักหน่อยก็สิไปขายแต่แนวนี้ก็พออยู่แล้วตัวนี้
มันสิเอาไปตลาดกับป่าในเรื่องของเรื่อง
อ๋อ หาขายนำตลาดนัดเลยว่าติ
ขายในตลาดนัด ยามไปส่งบ่แม่นไปซุมื้อ
<laughs> ก็
เอางัวตัวนั้นมันคือสิบ่หนีจากงัวเฮามันคือ
โอเคครับ
มันย่างหนีมามันก็นำมา แขนไม่เฮ็ดให้มันเด้อแขน มันย่างหนีมาก็มานำมันเห็นบ่